กราบสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดีเย็นวัน จันทร์นะครับที่ 20 นะครับผม พฤศจิกายนนะครับปี 2566 นะครับก็วันนี้มาอยู่กับรายการไลฟ์สดรอบเย็นนะครับ พบกับผมแอดมินน็อตนะครับหรือว่าแอดมิน004นะผมได้ยินเสียงไหมครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหล พี่ไม่เด้งมาเฟซตัวก็ยังไม่เด้งเลยวันนี้ ฟึบ ฮัลโหลครับได้ยินเสียงป่ะครับ พี่ไม่เด้งหน้าเฟซตัวเองด้วย สวัสดีคุณสมบูรณ์นะครับสวัสดีคุณสังวานนะผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ อันนี้ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญที่ระลึก100ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะฮะ ก็ จริงเหมือนเคยทำไปรอบนึงหรือเปล่าหรืออาจจะเคยทำมาก่อนหน้านั้น หลายปีแล้วหรือเปล่าบางทีบางเหรียญทำไว้ตั้งหลายปีก็มีนะครับบางคนไปแกะคลิปไหนมาก็ไม่รู้ <laughs> ก็ ทำไว้ตั้งแต่แบบ โอ้โหบางทีสมัยก่อนเราเคยขายเหรียญทองคำอ่ะ2 บาทนะสมัยนั้น มันไม่ถึง 50,000 อ่ะ ผมจำได้เลยมีลูกค้าทักมาถามซื้อเรา ตั้งแต่คลิปประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับมันตั้งแต่ทองบาทหนึ่งแค่ 20,000 อ่ะตอนสมัยนั้นนะเหรียญทองเป็นเหรียญที่ระลึกนี่แหละปัจจุบันมัน โอ้ 60,000 ใครเขาจะขายเนี่ยทุกวัน <laughs> แต่สมัยนั้นเราขายไปประมาณไม่ถึง 50,000 อ่ะนานๆละหลายปีละ ก็มีคนทักมาถามซื้อ ไอเราก็จำมันก็นานแล้วเนาะทีมงานบางคนนี่ยังไม่มาทำงานเลยครับมันหลายปีแล้วอ่ะ <laughs> 5-6 ปี อะไรเงี้ยเขาก็มาทักถามซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าโอ้มัน 5-6 ปีแล้วนะเหรียญเจ้าของเขาก็ขายเอากำไรไปแล้วป่านนี้มันกำไรอยู่แล้วแหละครับพอซื้อไปไม่ถึง 50,000 ปัจจุบันก็โอ้ก็มี 6-7 หมื่นอยู่แล้วล่ะเหรียญนั่นน่ะ <laughs> เจ้าของก็คงขายไปไหนไม่รู้คงได้กำไรไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ 5-6 ปีแล้วอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ด่าผมว่าแล้วทำคลิปลงทำไมอะไรเงี้ยฮะ ก็คลิปมันตั้ง 5-6 ปีลุงไปอยู่ไหนมานี่ <laughs> ขายไป 5-6 ปีขายจนเจ้าของใหม่เขาโอ้โหเปลี่ยนมือไปกี่มือแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมันกำไรไปกี่ทอดแล้วก็ไม่รู้อ่ะตั้ง 5-6 ปีอ่ะมาถามซื้อแล้วก็โดนด่าเฉยเลย <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอ <laughs> เราก็เลยแบบเฮ้ยบางอันมันก็ทำคลิปไว้นานมันบางทีมันก็ หลายปีก่อนมันบางอันมันก็แพงอะครับแล้วของมันก็อัปเดตราคาตลอดเนาะมันก็มีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยอย่างทองคำเนี่ยก็ขึ้นกันมาตลอดอะ สมัยก่อนลูกค้าซื้อกันไปบาทหนึ่งก็ไม่เกิน 25,000 แล้วหลายปีแล้วมันเพิ่งมาเด้งช่วงโควิดเนาะ แบบเด้งโอ้กำไรหมดแหละเหรียญทองคำอะน้อยน้อยคนที่จะขาดทุนนะครับไม่มีคนขาดทุนครับ <laughs> ถ้าซื้อตัวบาทไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว กำไรทุกคนแหละอยู่ที่กำไรมากกำไรน้อยแต่กำไรทุกคนครับ <laughs> อันที่ยิ่งบางตัวบางเหรียญมันขายแบบโหแล้วเหรียญมันนิยมด้วยอะไรเงี้ยก็โหไปไกลเลยบางเหรียญอะ เหรียญทองคำนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาอะราคาแบบไปไกลเลย แต่เหรียญเงินนี่ก็มีร่วงบ้างนะฮะหลายหลายอันเลยยกเว้นแต่ตัวท็อปที่แบบเพิ่งมามีเปลี่ยนมืออะไรเงี้ยแต่เหรียญพวกนั้นมันไม่ค่อยมีใครมาเอามาขายเนาะ มันก็ขึ้นเรื่อยๆบางอันเนี่ยอย่างเช่นเหรียญที่เราจะทำคลิปอย่างเงี้ยนะครับ วันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เล่นกันค่อนข้างที่จะแรงมากครับ ก็ตามที่ผมเกริ่นไว้หลายๆคลิปว่า เหรียญที่ไม่ใช่ตัวธรรมดา ของเหรียญวาระอย่างเงี้ยมันมักจะมีราคาเสมออยู่ที่มีราคามากมีราคาน้อยนะครับ อย่างเช่น ในภาพเนี่ยก็จะเป็นที่ระลึก100ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะฮะเหรียญรุ่นนี้มันจะมีทำมา2แบบก็คือมีตัว2บาทกับ10บาทนะฮะ2บาทเนี่ยจำนวนการผลิตประมาณ3ล้าน UNC เนี่ยอยู่ที่50บาท ขาย ถามว่าถึง30ไหมไม่ถึงหรอกผมมีขาย ปกติเอามาขายก็ไม่เกิน9บาทด้วยเหรียญ <laughs> ปกติเหรียญ2บาทวาระส่วนใหญ่ผมจะขายอยู่9บาทนะ เหรียญไม่ว่ามันจะอะไรยังไงก็ช่างแต่เหรียญ10บาทเนี่ยราคาในหนังสือนะครับจะอยู่ที่ประมาณ450แต่ราคาซื้อขายจริงๆปัจจุบันไม่เกิน220มั้ง จำนวนการผลิตประมาณ 300,000 เนาะแต่ตัวที่แพงของเขาเนี่ยก็คือตัว2บาทขัดเงาครับ แล้วก็ตัว10บาทขัดเงา10บาทขัดเงาหลายปีก่อนนี่เคยได้มาอยู่นะช่วงนั้นขายไปจำไม่ได้จำราคาไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ถึง 6,000 อ่ะผมจำได้มีลูกค้าที่ได้ไปประมาณ 2-3 ท่าน ในหนังสือเขาประเมินไว้ 6,000 ถึง 6,500 ป่ะ แล้วก็เหรียญ2บาทเขาประเมินไว้ 40,000 แต่จริงๆราคาเหรียญ2บาทนี่ต้องบอกว่ามันทะลุไปไกลมากครับหลายวาระคือราคาเป็นแสนอ่ะ2บาทขัดเงาแพงทุกวาระครับผมบอกเสมอ <laughs> ผมบอกเสมอครับ2บาทวาระขัดเงานะแพงทุกวาระครับวาระที่ถูกที่สุดของเขาคือปี 2528 ไอตัว ซีเกมอ่ะอันนั้นคือถูกที่สุดละอันนั้นเล่นกันแค่หลักพัน อันนั้นถูกที่สุดเลยนะ ถูกที่สุดเลยขัดเงานะเหรียญไม่ใช่เหรียญ2บาทธรรมดานะ2บาทธรรมดาผมมีขาย9บาท เนี่ย2บาทอันนี้พูดถึงเรื่องเหรียญขัดเงานะครับ2บาทขัดเงาอ่ะแพงทุกวาระครับ อย่างวาระแบบหาง่ายๆก็ ซีเกมหาง่ายสุดละปี2528อันนั้นเล่นกันหลักพันนะ ส่วนข้อมูลที่ผมเอาราคาเนี่ยมันคือข้อมูลในหนังสือของ คุณหมอชัยยศนะ มันจะมีหนังสือ อันนี้ถ้าใครซื้อหลายคนก็น่าจะมีมั้งคู่มือเล่มเนี้ยมันจะมีคู่มือเหรียญแต่จริงๆของหลายอย่างราคามันก็แพงกว่าในหนังสือนะอย่างเช่นทองคำเงี้ย หลายหลายอันมันแพงกว่าในหนังสืออยู่แล้วล่ะอย่างเหรียญขัดเงา ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกเหรียญ600 800อะไรเงี้ยเหรียญธรรมดานะที่ไม่ใช่เหรียญขัดเงานะอันนั้นราคาถูกกว่าในหนังสือมันถูกกันมากว่าในหนังสือมาตั้งแต่แรกนะครับส่วนใหญ่ก็ถูกกว่า เหรียญวาระเหรียญอะไรทั่วไปเหรียญ2บาทธรรมดาอย่างเงี้ยในหนังสือมันประเมินไว้ตั้ง 40-50 ใช่ไหมผมเอามาขาย9บาทอ่ะ <laughs> ก็คิดดู ส่วนเหรียญขัดเงาอะไรเงี้ยบางอัน มันมีแค่เหรียญ2เหรียญในระบบที่มันมีเปลี่ยนมือกันอ่ะ มันจะไม่ใช่ราคาในหนังสือนะบางอันมันแพงกว่าในหนังสือเยอะเลย แบบหลายอันเลยแพงกว่าในหนังสือหลายอันก็ถูกกว่าในหนังสือแบบถูกกว่าแบบ ในหนังสือเหมือนในหนังสือมันตั้งมั่ว <laughs> หลายอันก็แพงกว่าในหนังสือ แต่ส่วนใหญ่ตัวที่แพงกว่าในหนังสือมันจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีออกมาขายอะไรเงี้ยแบบพวกเหรียญขัดเงาอะไรเงี้ยเหรียญ2บาทอะ จะแพงกว่า ไม่งั้นก็เป็นพวกเหรียญทองคำเงี้ย ในหนังสือเขาประเมินไว้เท่าไหร่ 27,000 30,000 อะไรเงี้ย บาทนึงนะ มันปัจจุบันมันก็เกินนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ย2บาทเนี้ย เนี่ย2บาทตัวอะไรอะ2บาทอะไรอะ2บาทขัดเงาในหนังสือก็จะมีบอกอยู่ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเจ้าฟ้านักวิจัยอย่างเงี้ยในหนังสือเขาประเมินไว้100,000ใช่ไหมแต่ประมูลจริงๆไม่มีต่ำกว่าแสนนะ <laughs> จริงๆที่เห็นนะ มันแล้วก็มีแนวโน้มเหมือนราคาแบบจะขึ้นมันก็ถ้าให้มันจุดอิ่มตัวปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเริ่มนิ่งอะ เหรียญพวกเนี้ย แล้วแต่กระแสด้วยมั้งเพราะว่านักสะสม บางทีเขาก็เปลี่ยนโยกย้ายไปเล่นพวกทองคำพวกอะไรเพราะมันทำกำไรได้เร็วกว่าอย่างปัจจุบันเนี้ย บางคนบอกว่าตลาดหุ้นมันร่วงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาโยกทรัพย์สินออกไปครับเพื่อเอาไปลงทุนในทองคำเพราะว่ามันกำไรเร็วอ่ะ มันคือกำไรแบบรายวันเลยนะ ถ้าสมมุติเขามีแบบ5ล้าน10ล้านอะไรเงี้ยก็คือเขาสามารถทำกำไรได้เร็วมากๆครับแบบวันเดียวคือสามารถซื้อรถสปอร์ตได้คันหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือมุมมองนักลงทุนที่เขาแบบมีกำลังทรัพย์เยอะๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าตอน หลายๆช่วงก็เหรียญพวกนี้มันจะเล่นอยู่พวกนักลงทุนรุ่นใหญ่ๆแล้วถ้าคนทั่วไปก็คงแบบได้แค่มองอ่ะ จ <laughs> มันเพราะเหรียญหนึ่งมันก็แพงมากอยู่นะแต่ถ้าเอื้อมถึงก็จะมีตัวเดียวมั้งที่เอื้อมถึงน่าจะตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย เพราะราคาแค่หลักพันอะ ถ้าตัวอื่นอย่างอันเนี้ยในหนังสือ ถ้าจำไม่ผิดเข้าที่ประมูลนะฮะไอ้ตัวข้างบนเนี่ย เป็นแสนนะ ในหนังสือมันแค่เท่าไหร่เองอะหนังสือมันแค่ 30,000 เองอะ ครับ ไอ้2ตัวเนี่ย <chuckles> มัน เอาไม่ผิดมันแพงกว่าในหนังสือเยอะเลยอะ แต่อย่างว่าเหรียญ2บาทแพงกว่าในหนังสือเกือบทุกวาระครับยกเว้นไอ้เนี่ยไอ้นี่ถูกกว่าในหนังสืออยู่ <chuckles> อันนี้เล่นกัน ไม่ถึงหมื่นนะ อีกตัวหนึ่งก็ตัวเนี้ย นี่มั้งนี่ก็เล่น อันนี้ก็แพงนะในหนังสือแพงกว่าในหนังสือเยอะเลยในที่ประมูลอ่ะ เป็นเหรียญที่ ในระบบไม่แน่ใจว่ามีอยู่กี่เหรียญนะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนมือก็มีน้อยมากอะนับจำนวนเหรียญได้ไม่ถึง10เหรียญด้วยซ้ำไอ้พวกเหรียญขัดเงาอะไรเงี้ย คือมีวาระมีราคาทุกอันอะเหรียญขัดเงาครับ <chuckles> แต่พวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนักลงทุนแบบรุ่นใหญ่ๆเนาะแบบ ลงทุนหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ยครับคือเขาจะเก็บเหรียญประเภทเนี้ยคือ หนึ่งคือมันโอกาสเสี่ยงที่จะขาดทุนน้อยมากเพราะว่าบางคนเขามีกำลังทรัพย์ที่จะเก็บแบบเงินเย็นน่ะพูดง่ายๆคือคนที่เอาเงินมาลงทุนกับของราคาหลักแสนหลักล้านได้คือเงินเย็น <chuckles> เย็นแบบ ไม่ขายไม่ขาดทุนน่ะประมาณนั้นเลย แล้วส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจหรืออะไรเงี้ยครับคือพวกเขามี การลงทุนที่แบบ ทรัพย์สินแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทองคำหรืออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็มีกันทุกคนแหละพวกนักธุรกิจแบบหลัก10ล้าน100ล้านอะไรเงี้ยเขาจะมีทรัพย์สินพวกเนี้ยที่ไม่ใช่เงินสดนะแต่ cash flow มันสำคัญอยู่แล้วครับเวลาเราทำธุรกิจอ่ะพวกเขาก็จะมี cash flow กันอยู่แล้วแต่เขาก็จะแบ่ง cash flow พวกนั้นมาลงทุนในพวกทรัพย์สินที่มันแปลงสภาพแล้วมันทำงาน ให้เขาได้แม้แต่ตอนที่เขานอนหลับอยู่อะไรเงี้ยคือเขาจะมีวิธีหาเงินของเขาหลายคนก็จะเอาไปซื้ออสังหาบ้าง ทำเลทองที่ดินอะไรเงี้ยมันเยอะแยะเลยครับแล้วเหรียญก็คือหนึ่งในนั้นรถด้วยอะไรเงี้ยรถ หลายๆอย่าง มีเยอะแต่มันจะมีทรัพย์สิน ที่มันเพิ่มมูลค่าให้คนน่ะเขามีการทำวิจัยด้วยนะ <chuckles> ไอ้ทรัพย์สินที่ มันสามารถตอบแทน เงินลงทุนของคนที่ลงทุนไปได้มากที่สุดอ่ะคือรถโบราณ ครับ แล้วรถโบราณเนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่ในประเทศไทยนะมันเล่นกันทั้งโลกครับอย่างเช่นบางคนมี GTR มีอะไรเงี้ยญี่ปุ่นนี่ตามหากันให้ควักเลยครับรถเพราะแบรนด์มันเป็นของญี่ปุ่นนะ <chuckles> มันไม่ใช่คนไทยใช่ไหมแล้วมันก็จะมีพวกเหรียญจะอยู่อันดับที่3ครับอันดับที่3คือเหรียญเก่าเหรียญสะสมอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาวัดทั้งโลกนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองคำหรืออะไรเงี้ยมันเพิ่ม มูลค่าให้กับคนที่ถือครองทรัพย์สินพวก เหรียญอะไรเงี้ยเหรียญกระสาบเหรียญเก่าเหรียญโบราณอะไรเงี้ยเป็นอันดับที่3เลยคือเพิ่ม แต่อันดับ1ก็ยังเป็นรถโบราณอยู่ <laughs> คือมันเล่นคล้ายๆกันครับแค่คนละรูปแบบอันนี้มันเป็นเหรียญเนาะเหรียญกระสาบของเก่าของอะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันเป็นรถ เป็นของเก่าเหมือนกันแค่คนละ ไทยอ่ะ <laughs> คนละประเภท ถ้าเหรียญรุ่นนี้มันต้องมีเงินอยู่แล้วป่ะเพราะว่าถ้าคนธรรมดาก็คงแบบ มันถ้าจะมีก็ฟุกจริงๆแบบคุณมีความรู้อะไรเงี้ยแล้วคุณไปเดินตลาดแผงพระแล้วไอ้คนที่เอาขายอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันคือขัดเงาเงี้ย อันนั้นคือคุณก็จับ ได้ถูกอ่ะ เพราะหลายๆคนก็ไปเดินแผงผ้าหรืออะไรบางที พระเขาไม่ได้รู้นะบางทีเห็นเป็นเหรียญเงินอ่ะมันก็ขายราคาเงินนั่นแหละ แบบพดด้วงอะไรเงี้ยพดด้วงมันก็มีหลายตราใช่ไหมหลายครั้งที่ คนที่เขาไปได้พดด้วง ที่มันเม็ดเป็นหมื่นอ่ะ ในราคาเม็ดเท่าพดด้วงร3ร4เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือตราอะไรแต่มันก็เป็นเงินและเขาก็ขายเท่ากันหมดเลย ถ้าเราแยกตราแยกประเภทได้เขาก็ได้เปรียบแค่นั้นนะครับเวลาไปเดิน <laughs> เพราะบางทีเขาขายเขาก็มันอยู่ที่เราไงความรู้ของพวกนี้มันก็สนุกตรงเนี้ยเนาะคือมันอยู่ที่ความรู้ของคนที่สะสมด้วยอะไรเงี้ย ยิ่งชอบก็ เจาะลึกไปนะครับบางคนชอบพันธบัตรชอบอะไรก็ตามนั้นนะครับ มันมีให้ศึกษาเยอะอย่างเช่นเหรียญ2บาทเนี่ยขัดเงากับไม่ขัดเงาถ้าคนที่ติดตามเพจเรามาแยกออกกันอยู่แล้วครับ